หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเอามาดูเปลี่ยนกล้องเอาใหม่ เอาให้มันชัดๆไปเลย แต่ผมว่ามันจะออกเลขสวยเดี๋ยวขอดูก่อนภาพไม่ชัดอ่ะสวยแล้วทีนี้นะรัฐบาลนะครับ ผมจะดูของเก่าก่อน ขอไปดูของเก่าก่อนว่าเขียนให้แบบไหน เขียนให้แบบนี้นะครับ นี่นะแล้วก็งวดนี้ไม่มานะงวดที่แล้วไม่มาแต่ว่างวดนี้มาอยู่นะครับมาตรงๆเลยก็คือ19นะครับ ส่วนตัววิ่งเลขอะไรก็ไว้ก่อนนะครับ เอาอันนี้ก่อนเอามาดู เลขอันนี้คือเลขกำลังวันจันทร์นะ937มาแน่นอน1ตัวงวดนี้รัฐบาลนะครับ งวดนี้ครับ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ9ให้9ไปก่อน1ตัว <laughs> ให้ไปก่อนนะ1ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ8ให้เดาเล่นๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวส่งน้ำจิ้มมะม่วงไปให้อีกนะคะทำสดใหม่เลยขอบคุณครับพี่ คนดูกลับเข้ามาแล้วค่ะ 1,000 คนดูแล้วเจ้ามือพี่เจ้ามือเกียมอั้นแล้วหนึ่งเชื่อเถอะ ผมให้พี่ เดี๋ยว ผมจะเขียนตรงนี้ก่อนว่าให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ เด่น9นะครับเด่น9นะเด่น9นะครับ เด่น3ไม่รู้นะแต่ว่าให้เด่น9กับ3แต่ก็ยังให้2ตัวนี้แต่ถ้าถามว่าชอบตัวไหนระหว่าง2ตัวนี้ ก็ยังเป็น9นะครับคิดว่ายังมี9นะครับสำหรับงวดหน้าเอามาดู พรุ่งนี้ลอตเตอรี่เปิดนะชี้เป้าให้แล้วนะครับสวัสดี 1,100 คนดูนะครับ9ตัวที่อยากให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะก็คือ93ตรงใจใครบ้าง93พี่ 93 ครับ ใครชอบ93พรุ่งนี้ลอตเตอรี่ หงทองลอตเตอรี่เปิดกองสลากเปิดรีบไปซื้อครับเจ้ามือเกียมอั้น93แล้วครับ ตอนนี้เจ้ามือเกียมอั้น93แล้ว1แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ ชอบก็ไปจัดเลยนะครับผมปล่อยให้2หางก่อนนะครับลงให้วันที่6นะครับพี่ๆลงให้วันที่6นะครับเดี๋ยวในกลุ่มผมให้แอดมินลงไปลงให้เลย อันไม่อันไม่รู้นะครับแต่ยังไงก็อั้นแน่นอนนะครับ ชอบพี่ก็ไปจัดเลยอ่ะผมให้พี่แคปแล้วก็ เราจะปิดไลฟ์กันแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่าอั้นหลายเด้อเจ้ามือ